กินน้ำลายก่อนเลยครับเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้พบกับผมนะฮะ Domies เกมมิ่งทีวีในเกม Medal of Honor Airborne นะฮะวันนี้นะครับก็จะเล่นใน Operation Market Garden นะครับเหมือนเดิมครับระดับ Normal ไปเล่นกันเลยพื้นที่สีแดงนี่เพียบเลย safe zone นี่มีไม่มากนะฮะ ภารกิจนี้อาจจะยากพอสมควรเพราะว่าเป็น Operation ที่ 4 แล้วนะฮะ มาเล่นเลย เอาอาวุธอะไรไปดีนะฮะเอา primary ก่อนเอาอะไรดี M1 เดี๋ยวก่อนนะ หาก่อนทอมสันMP40 HTG G43 damage อะโคคารี่เอาเน้นอะโคคารี่ดีกว่าความแม่นยำ rate of fire เอ้ยเอา rate of fire ดีกว่าอะไรที่มันยิงแบบรัวๆหน่อยชอบอะไรที่มันรัวๆเอานี้ดีกว่า G43 ทำ secondary เป็น อันนี้ดีกว่า K98K เนี่ย sidearm ไม่มีให้เปลี่ยน Asset loadout ไปกิมมิคของเกมนี้นะฮะก็เหมือนเดิมนะฮะ ตอนแรกก็ต้องโดดลงก่อนจากเครื่องบิน ไปในพื้นที่ที่เป็น safe zone นะฮะ ไปเลยไม่ต้องรอให้ใครมาโจมตีเราลงไปเลยนะฮะ เรามาบุกแน่นอน ตายพวกมึงตาย ลงไปเลยอ๋อ checkpoint นะฮะตอนนี้ ลงเลยหาที่ปลอดภัยก่อนตรงไหนปลอดภัยเพื่อนไปไหนเราไปด้วยนั่นไงเขียวๆ ไปลงเอาขอนิ่งๆนะขอแบบลงแบบสวยๆอุ้ยรถถัง อุ้ยมีรถถังด้วยเหรอวะเนี่ย Tiger Tank ชัวร์ลงมาตรงนี้แล้วกัน ลงเสร็จก็อย่าลืมลงนิ่มไหมไม่นิ่มไม่นิ่มไอ้นี้ไม่นิ่มไม่นิ่มรัวเลยเจ็บรัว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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปหนีก่อนเจ็บรัวเจ็บเนี่ย หายไปเลยเอ้ยหายไปเลยหลอดนึงตรงนี้เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอุ้ยระเบิดมาปุ๊บก็ระเบิดมาเลยเดี๋ยวนี่ไง เสื้อเขียวน่าจะเป็นฝั่งโจรไอ้ฝั่งของศัตรูนะ ใช้คำว่าโจรไม่ได้ใช้คำว่าศัตรู เพราะว่าทหารพวกนี้ก็ไม่ได้ขโมยของใครก็มาลบนี่ไงตัวไหม อึ๊บตายมันไม่รัวว่ะ กระสุนบรรจุไม่เยอะเลยค่อยเปลี่ยนอีกทีนึงมีการใช้ปืนบัตกัน อาวุธ drop กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเข้าไปในฐานศัตรูแล้วตอนนี้ สีเขียวไม่ใช่ฝั่งเราไม่ใช่ฝั่งเรารู้เลย เปลี่ยนไหมถามว่าเปลี่ยนไหมถามใจตัวเองดูเปลี่ยนดีกว่าครับเปลี่ยนงานนี้ต้องเปลี่ยนแต่ไปหาปืนอะไรใหม่ๆทำไม ไปอ้าวซ่อนไม่เนียนไม่เนียนไอ้หนูไม่เนียน ตรงนี้ดีกว่าเอาให้หงาย โดนไปขนาดนั้นไม่หงายก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วตรงนี้อีกไปกระโดด มันจะเป็นไหมที่มึงต้องตายแบบกระโดดงั้นนะ นี่มาอีกโอ้โหตกใจตกใจรัวรัวไปก่อนรัวไปก่อนรัวมั่วๆเอ้ยตั้งไหนข้างหลังข้างหลังข้างหลังตุ๋ยหลังอีกแล้วพวกนี้เกชิบหายอ้าว ตรงไหนอีกกระสุนเอามาก่อน SMG SMG ไปเลยรัวรัวจัดรัวรัวหัวแตก checkpoint ตรงนี้อะไร เก็บระเบิดมาMG Net Clear เหลืออีก2ที่นะครับ Gammon Grenade Connect นะนี่ตายไปซะ Knock out Roving Tiger Tank อ๋อให้ใช้ระเบิดที่เราเก็บมาทำลาย Tiger Tank ที่มันตรวจตราอยู่ จัดไป ภารกิจยังมีอีกหลายที่เอ้ยภารกิจมีอะไรบ้าง มี Sabotage Bridge Demolition Equipment มีการ ให้ระเบิดสะพานหรือเปล่าหรือว่าให้ไป คุ้มกันการระเบิดสะพาน Disable Explosive Bunker พี่ขออภัยนะ Disable Radio Equipment ให้ไปปิด Radio ปิดวิทยุนะครับเอาเท่านี้ก่อน ไปจุดที่เป็นดาวนะฮะ มีดาวตรงไหนก็ตรงนั้นแหละฮะไปลูกอุ้ยขาหักไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหลงมาชั้นหนึ่งเลยโอ้ ออกมาตรงนี้นะฮะมีรถถังผ่านมาปะวะไม่น่าจะมีตรงนี้นะฮะเข้าไป นี่ไงโอ้โห บาร์เหรอเฮ้ยโอ้โหบาร์ไอ้เจ๊ปืนบาร์ปืนบาร์กูทิ้ง MP เลย เฮลฟูอ๋อนี่ พวกกล่องพยาบาลไอ้นี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่จุด safe zone อันนี้อะไร กระสุนกระสุนเต็มโอ้มีให้เก็บกระสุนตรงนี้เยี่ยมครับเยี่ยม แบบนี้สิสบายใจเดี๋ยวดูระเบิดใหม่ดิระเบิดใหม่กดปุ่ม G ใช่ไหม นี่ไงระเบิดโอ้โห อะไรอ่ะอันนี้ระเบิดใหม่นะที่ใช้ไปทำลายพวกรถถังนะฮะ เปลี่ยนก่อนPanther Stick เอาจะก็กลับมาใช้ปืนปืนบาร์ กดรัวๆนะฮะรัวกว่า MP อีก ตรงนี้เงียบกริบเหมือนไม่มีอะไรเอาตรงนี้ออกได้ไหม ดูสิออกไปได้นี่หว่ากำ มาทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนรถถังมันขยับอยู่ปะวะ ออกมาก่อนออกไปก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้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 มีตรงนี้มีเอาหมอบก่อนเลย จ้าเอ๋ ตรงไหนเอ่ยอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อ่ะตายนัดเดียวก็ตายอ่ะอันนี้ปืนโผล่ปืนโผล่รู้นะอยู่ตรงนั้นอ่ะรถถังมาอย่าวะกี้ได้ไงรถถังมาแล้วมึงเอ้ยแอบก่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าวู่วามเว้ย รถถังมันตรงนี้โอ้โหมาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้ว รถถังอย่าไปไฟกับมัน อันตราย มาแล้วมาแล้ว ระเบิดได้ผลว่าระเบิดได้ผลลองดูไม่เสียหาย คว้างไป บื้มไหมบื้มไหม อู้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 เอาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้ย ขนาดนี้เชียว โดนเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ไอ้นี่ไม่แม่นเลยกู โดนไหมโดนไหมโดนไหมหลับยังมี รถถังไปไหนแล้ววะ รถถังไปไวเหลือเกินไอ้ไปอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น ค่อยๆไปค่อยๆไปตอนนี้มีตัวหนึ่งชัวร์นั่นไงเจอจออยู่จ้าเตียงจ้าเดียงเดียงเลยงานนี้เดียงเลย โอ้กล่องพยาบาล HP มีเก็บเยอะเหลือเกินตรงนี้ มาตรงนี้นะฮะ รถถังโอ้โหโอ้โหรถถังมาทางนี้ว่ะเฮ้ย หัวรถถังมาทางนี้ แหมอุ้ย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 กูเห็นกูเห็นกูเห็นกูรู้ว่ามึงมา ตรงนี้ใช่ไหมเออนี่ไงตรงนี้หลังคาเอ้ยตรงหน้าต่างโบสถ์ ตรงนี้อีกข้างหลัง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 จ้าไม่ไหวตายซะ นี่อีกตรงนี้อีก <laughs> มึงรู้จักกูน้อยเกินไปแล้วกูใช้ skill Big Boss มาใช้แล้วเนี่ยเกม Metal Gear เอามาใช้ให้หมดเลยเกมนี้ ระเบิดอยู่ไหนวะ G เอารถถังก่อน ขี่รถถังก่อน โอ้โหหัวมาแล้วหัวมาแล้วหัวมาแล้ว หัวมาแล้วหัวมาแล้วหัวมาทางนี้หัวมาทางนี้แล้วหัวมาทางนี้แล้ว โอ้โหเรียบร้อยพัง เอาแล้วสุดยอด Domies ผู้ฆ่ารถถัง วิ่งก่อนเลยวิ่งหาที่ปลอดภัยก่อนเผื่อมีใครมาอีกรถถังพังไปแล้วนะฮะตอนนี้ไปทำภารกิจกันต่อไปเลย อุ้ยไกลๆฝั่งใครยิงมาเนี่ยฝั่งเราป่ะ ถ้าฝั่งเรายิงก็บอกเลยว่ามึงเข้าใจผิดแล้ว <laughs> โอ้ยไม่ใช่มันจะเข้าใจผิด มันเข้าใจถูกแล้วมันไม่ใช่ฝั่งเรานั่นมันโจร ฝั่งศัตรูโอ้ยไม่ใช่โจรดิศัตรูดิมันไม่ได้มาขโมยของมันมาลบ แล้วมาตื่นดึงอะไรเนี่ยเมาส์ก็ไม่ดี ไอ้กระสุนปืนบาใช้ G43 ไม่เอาไม่ใช้ เดี๋ยวก่อนหาที่มันดีๆกว่านี้ก่อน ตรงนี้ใช้ได้ไหม เราวนตรงนี้มารอบนึงนะ วนไหมนี่คือถามว่าวนไหมบอกเลยว่าวน นี่ไกลๆไกลๆนี่ยิงเอ้ยเดี๋ยวก่อนสปริงฟิลก็มีทำไมไม่ใช้วะเอ้ยกูใช้มาเอามาใช้ถูกปะเนี่ย เอ้ยเราใช้ K นี่ว่ะ K43 โอ้โหมึงเอ้ยเลือดกูเลือด เยอะเยอะตรงนี้เยอะเยอะเยอะเลย ทีละตัว โอ้จะตายตายเอาตายเอา ก็ออกมาก่อน เรากำลังใกล้เดี้ยง มีที่ไหนวะให้เก็บพวก กล่องพยาบาลได้ไอ้ตรงกลางที่รถถังวนตรงเมื่อกี้นี้ก็น่าจะเก็บได้หรือบ้านหลังนี้ดีบ้านหลังนี้มีเรื่องให้เก็บอยู่นี่หว่า กลับเข้ามาก่อน อันนี้เราเก็บไปแล้วมันมีอันหนึ่งนี่หว่านี่ไง นี่ไงเลือดเต็มเลยทีเดียวเชียว เราต้องรู้จักการจำไว้นะฮะว่าตรงไหนมันมีอะไรนะครับเราได้วิ่งกลับมาเก็บได้ถูกต้อง กลับมาตรงนี้เหมือนเดิม คว้างมาคว้างไม่ถึงเอ้ยถึงนี่หว่าเอ้ย ไม่ได้แดกกู เราวิ่งไวบอกแล้วเรื่องวิ่งนี่ขอให้บอก เป็นไรไหม ไม่เห็นเป็นไรเลย ไปก็ไปต้องไกลกว่านี้ ไกลกว่านี้ไกลกว่านี้หาที่กำบังปลอดภัยไหม ปลอดภัยอย่างนี้ ในโบสถ์น่าจะเป็นที่ซ่องสุมของฝั่งศัตรู ยิงซะ เป็นไรไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องสองนัด นี่ตัวนี้ นี่ไง หน้าพิงกับกำแพงเลยโอ้ เหลือแต่ฝั่งเราแล้วโอเคปลอดภัยกลับมาใช้ปืนบาร์ reload reload จะตีใครละวุดกับอากาศ ในนี้มีอะไรหรือเปล่ามันน่าเข้าไปดูเสียจริง ไปนี่กระสุนปืนอะไรเนี่ย ไรเฟิลโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โดนไหมโดนไหมโดนไม่โดนไม่โดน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 ไม่โดนโดนไม่โดนโดนไม่น่าจะโดนมันอะโดนยิงกูยิงกูโดนโอ้โหโชคดีมีตรงนี้มี regen โอเคเลือดเต็ม กูก็นึกว่าหมดแล้วยังมีอีก2ตัวเอ้ยตรงนี้มีบันไดเว้ย มันน่าขึ้นไปเสียจริง แบบนี้ต้องตามไปดู อ๋อนี่มันหอระฆังนี่หว่า หอระฆังขึ้นไปอีกขึ้นอีก เอาให้ถึงจุดสูงสุดแดนสยามกันไปเลยทีเดียวเชียว มีอีกไหมเอ้ยมีอีกมีอีกก็ขึ้นอีกดิ อู้ เรียบร้อยล่วงไป น่าเสียใจ นะฮะที่ไม่สามารถยึดครอง เขาเรียกว่าอะไรวะหอระฆังได้เรา ลงไงวะไอ้เหี้ยเสียตรงลงดีๆลงดีๆ นิ่มๆนิ่มๆมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าข้างบนขึ้นมาทำไมมีดาวอยู่ข้างบนนะฮะต้องตามไปดูนั่นไงวาเชียวเยอะเลยข้างล่างก็นั่นกันไปข้างบนจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีข้างหลังข้างหลังเพียบโอ้โหเหี้ยข้างหลังไอ้เหี้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้ข้างหลัง โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ธรรมดาข้างหลังข้างหลังยิงเอามารัวบาปืนบามันรัวนะเว้ยเอ้ยระเบิดเหี้ยเก้ ไม่ไหวแล้วมึงระเบิดเยอะเกินไปแล้วต้องมี กันบ้างแล้ว มีกันบ้างระเบิดกูอยู่ไหนวะระเบิด เอาคว้างไปคว้างไปกูก็มี โดนไหมไม่โดนมาทำไมมาทำไมเอา หลับหลับหลับเลื้อยเลื้อย <laughs> หลับไหลมึงนอนบ้างเหอะเฮ้ย ไอ้นี่อีกยังหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้ามีอีกไหมมีอีกไหมเรียบร้อย MG Nest เคลียร์โอเคเคลียร์หมดแล้วฮะเฮ้ยใช่ป่าวะ โอเค MG Nest คือทำลายรังก็ถือว่าทำลายไปแล้ว Explosive Bunker Disable ก็ ทำเรียบร้อยแล้ว Checkpoint ฮะตอนนี้ เดี้ยงที่ไหนเกิดที่นี่ครับ ตรงนี้ทำอะไรเพื่อนกูหลับไปโอ้โหพวกเราเพียบไปตรงนี้ให้ทำอะไรต่อดูแป๊บหนึ่ง เหลือตรงสะพานโอเคสะพานที่ไปไกลหน่อย ไปเลยไปเลย ไปเลยจ้า มีอะไรไหมจ้าตรงนี้ พี่เบิร์ดแล้วทุกคนนะจ้าออกมา กินอะไรพี่เบิร์ดวะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปตรงนี้ดูจากใน map ในเรดาร์ถ้าทางจะเยอะถ้าทางจะเยอะตัวแรกไปซะแล้วไปไหมยังไม่ไปไม่ไปอ่ะให้มันไปสิ ขึ้นข้างบนไปเอ้ยใช่ป่ะโอ้โห มึงยืนอยู่กับพวกศัตรู ตกใจหมด ไปครับข้างบนมีอ่ะลุกขึ้นได้แล้วจะมองไปถึงไหน แสดงว่าอยู่ข้างบนอีกชั้นหนึ่งข้างบนเอ้ยอะไรข้างบนโอ้โหปลอดภัยปลอดภัยไม่ใช่สีแดงขึ้นไป ข้างบนเพียบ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 เลยจ้ะเพียบเลยเพียบเลยลงก่อนจ้ะลงก่อนจ้ะลงก่อนจ้ะโอ้ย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 นอโอ้ยนอไอ้เขามีช่วงนี้ตัวหนึ่งใครลงมาเอ้ยใช่ป่ะพวกเรา เพื่อนระวังเพื่อน มันอยู่แถวนี้ตัวหนึ่ง ใช่ปะใช่ปะนั่นไงเอ้ยเอารีเอาศูนย์เสือกหมดอีกอ่ะหมดแม็กอีกอ่ะ ไปเอ้ยไม่เป็นไรเว้ยอ้าว วนกันอยู่ตรงนี้แหละ ค่อยๆทำลายค่อยๆกำจัดไปสหาพวกนี้ เยอะเยอะจัดตรงนี้เยอะเยอะเยอะอ่ะหมอบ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 มันมีประโยชน์ตอนจริงๆไปเอ้ยไม่โดน เอาโอ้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 ย ยิงก่อนตายไหมตายโดนโดนโดนติจ้าโดนติจ้า จ้าเอ๋ จ้าเอ๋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 ไม่เป็นไรอ่ะ reload ก็ได้ โอ้โอ้โอ้ยระเบิดโอ้ยแดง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 ฉานแดงฉานแต่ว่าอยู่ใกล้มากรอดตัวโอ้โหมึงเอ้ย ยากเย็นจริงๆยากเย็นยากเย็นยากเย็นจริงๆโอ้โห โอ้ยเออไม่จริงตายแล้วไปอีกไปอีกไปอีกไปตรงนี้ลงสวยลงให้สวยลงให้สวย landing สวยไหม แค่สวยงามแบบนี้ดิเอาที่ฝั่งโจรไอ้ฐานศัตรูนี่วะเวรกรรม อยู่ในดงมาเลยเฮ้ยโอ้โหเพียบเพียบเพียบอย่างนี้เพียบอย่างนี้เพียบ โอ้โหเอา reload จะ reload อีกอ่ะจะเป็นเวรเอาตายตายตายให้หมดฟังเอามาดิมาดิ mission ต่อไปที่ไหนวะเนี่ยนี่ไง อัปเกรดเลย reduce recoil อาการสั่นลดลงตรงนี้ ลงมาตรงนี้เลยเว้ย มาที่จุดที่เราตายเมื่อกี้เลยโอ้โหข้างบนรู้มันเยอะอีกขึ้นไปอีกกูนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนใจเย็นนั่นฟังเราปะเนี่ยไม่ได้ฟังเราฟังยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอ ยิงเพื่อนกูก็ตายซะอันนั้นไงระเบิด เอาไงข้างบนข้างบนตายยิงเอ้ยข้างบนโลกอะ โล่งถ้าโล่งก็ขึ้นไปเข้าไปเลยเข้าไปชาร์จดีกว่าเข้าไปชาร์จเข้าไปชาร์จ อย่าไปกลัวชาร์จเลยชาร์จตรงนี้ต้องชาร์จเอาดิทำลายทำลายทำลายหมด วิทยุสื่อสารทำลายหมด เรียบร้อยมีผู้ต่อต้านนะให้ไปเคลียร์ผู้ต่อต้านนะฮะไปที่จุดกันแล้วกันนะไม่รู้ว่าให้ทำอะไรให้ไปที่จุดดาวก่อน แต่ resistance เนี่ยแปลว่าผู้ต่อต้านผู้ต่อต้าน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 โอ้โหเยอะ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 ตาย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 ไม่ใช่มันแต่กูแต่ตายเอ้ยโอ้ยรอดตัวมีเลือดอยู่ ตรงนี้มั้งมาตรงนี้ ใช่ วิ่งเลยวิ่งเลย ให้ไว ตรงนี้มีพวกเราอยู่พวกเราอยู่โอ้ยอุ่นใจแล้วมีพวกเราที่อุ่นใจแล้ว ตรงนี้ศัตรูโอ้โห เมากูเมาแล้วกูเพียบเลยเพียบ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 เลยระเบิดระเบิดฮัลโหลเอาไประเบิดไประเบิดไปมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดใส่ไม่ยั้ง โดนบ้างไหม โดนไหมโดนไหม เหมือนจะไม่โดนไปคว้างระเบิดนี่ไม่เคยโดนเลย จะใช้ระเบิดไปทำไมอย่างนี้ไป ต้องใกล้ๆปืนนี่ยิงใกล้ๆโอ้โหใกล้ๆใกล้ใกล้ใกล้ไปใกล้ไป รู้ทั้งรู้ว่าข้างในก็มีเยอะอีกเข้าไปอีก นี่ไงนี่ไงหัวแตก เต็มเต็มไปเก๊
To fly away, to keep my head right.